โอ้โห เธอ นี่นะคะ feel มันแบบว่า นี่นะ เป็น handmade ด้วย สุดๆไปเลย มาพร้อมกับ นี่นะคะ ประทับใจ ก็เป็น feel เดียวกัน ด้านหลัง แบบนะ feel เฟลอะไรทุกอย่างคือแบบดู อือหือ เขาส่งอันนี้มาให้ด้วยนะคะ Enjoy Coffee Time นะคะ จากคุราสุนะคะ มา เปิด dripper กัน ที่ทุกคนรอคอยและฉันเองก็รอคอย สี matte สวยมาก ไม่ไหวแล้ว นี่นะคะ มีตราโอริกามิ Japan นะคะ โห โห เธอมันก็แบบว่าสีแบบไปทางเดียวกันน่ะ ชาดา สั่งสาวน้อยมาด้วยนะคะ นี่ โอ้โห สุดยอดไปเลย วางปุ๊บ พอดีปั๊บ สุดยอดอะ นี่นะคะก็เป็นราคาของทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงว่ามุกซื้ออะไรบ้างนะคะ จาก Kurosu Japan นะคะ ซึ่งเขาส่งเร็วมาก แล้วก็รวมๆแล้วเนี่ยมุกเสียค่าส่งทั้งหมดกับทุกอย่างอยู่ที่ประมาณ 40 เหรียญออสเตรเลียนะคะ ดอลลาร์ออสเตรเลียก็คือประมาณ 800 บาทนิดๆนะคะ แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยมาเร็วมาก สภาพดีมาก สีสวยมาก แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่อยากจะสั่งตามหรือว่าโดนป้ายยาไปนะคะ ก็ชี้เป้าแล้วนะคะ ตามนี้เลยบอกไว้ก่อนนะว่ามุกไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ซื้อมาแล้วสวยก็เลยบอกต่อเพื่อนๆเฉยๆนะ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าคราวหน้าจะพาไปทำกาแฟหรือว่าจะพามาเปิดกล่องอะไรอีกนะคะ ไปแล้วค่ะ